ไปเปิด เณรกบเณรเขียดเณรอึ่งอ่างเณรไก่ สี่เณรเนี่ยไปอยู่กับหลวงพ่อที่หินหมากเป้ง ไปปีนทุกถ้ำ อากาศร้อนมากไปนอนในโรงเย็น ดูมันดิ ฉลาดไหมโยม เสียบปลั๊กแล้วก็สบายนอน ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยลูกหลาน อ้าวปีน แม่น้ำโขงมันอยู่ริมน้ำโขงเสร็จแล้วก็ ปีนเล่นตามหน้าผามีซอกมีมุมเขาเอากระดูกไปไว้ซอกไหนเปิดดวงเขาหมดหม้อเมื่อ ขากลับมาตามมาสิ วิญญาณมาเพียบเลย เดิน ตาขวางมาทั้งสี่องค์เลยขวางมาเหมือน หมาบ้า ขวาง เห็นหน้าหลวงปู่ ทำเป็นเดินหนีมองไม่เห็นทำเป็นหลบหลบหลีกหลีกเอาเณรมันเป็นอะไรเนี่ย มันผิดปกติ อาตมาก็เลย ทำน้ำมนต์สาดเลย วิญญาณพเนจรออกหมดทั้งดื่มทั้งอาบ ถึงกลับมานะ นั่น ไอ้ความซนของมนุษย์เนี่ย อย่าไปคิดว่าสิ่ง ลี้ลับมันไม่มีจิตวิญญาณไม่มี มีเขาเรียกให้เคารพสถานที่ ไม่งั้นเขาจะไป บูชาพระภูมิ เจ้าที่ วิญญาณพเนจรที่ตกทุกข์ได้ยากบางที มันตามมา มีโยมคนหนึ่งมีคน บ้านแม่บ้านเนี่ยเป็นชาวบุรีรัมย์ เอามาเลี้ยงลูก เสร็จแล้วก็ให้กลับไป เยี่ยมบ้าน แล้วก็โยมก็กลับไปด้วย ลูกก็กลับไป ขากลับมา ไปหยิบเอาก้อนหินแถว พนมรุ้งอ่ะ เห็นมันสวยก็เลยหยิบมาด้วย พอมาถึงบ้านปรากฏว่า เกิดอาการคลุ้มคลั่ง บอกว่า เอาก้อนหินฉันมาทำไม อาการคลุ้มคลั่ง เจ้านายก็ไม่รู้ว่าแม่บ้านเนี่ยหยิบก้อนหิน <laughs> หยิบก้อนหินมา พอไปค้นดูในกระเป๋าอ้าวจริงๆด้วยมีหินอยู่ก้อนหนึ่ง นี่ ต้องรีบ เอาก้อนหินไปคืนหยิบมาจากไหนถามว่าหยิบมาจากไหน ไปเที่ยว เขาพนมรุ้งก็เลยหยิบมา เอาไปคืนบอกเจ้าที่เจ้าทางจุดธูป บอกเสร็จแล้วก็ หาย อีกคนหนึ่ง ไปเที่ยวเหมือนกัน ปวดฉี่ ขออภัย กลัวข้างทางนี่แหละวะ <laughs> ทั้งพ่อทั้งลูก จอดรถไว้ข้างทางก็ ใส่เลย ปรากฏว่า กลับมา ป่วยคุ้มคลั่ง ฉี่รถจอมปลวก เขาบอกฉี่รถจอมปลวก มันบอกเลย โอ้โหมาหาใหญ่เลยว่าฉันจอดรถฉี่ตรงไหนเนี่ย <laughs> จะมาขอกลับมาหาไม่เจอจำไม่ได้ <laughs> กลัวจะหาเจอ <laughs> ไอ้นี้ก็มี กำลังจะบอกท่านทั้งหลายว่า จิตวิญญาณเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เป็นอย่างยิ่ง สำคัญมากๆสิ่งที่มองไม่เห็นตัวสิ่งที่มีคุณค่าอันนี้เป็นรูปเคารพ ที่เรามองเห็น ไม่ว่าจะเป็น พระมหากษัตริย์เป็นพระพุทธเจ้าเป็นเกจิอาจารย์เป็นรูปเคารพ แต่จิตวิญญาณภายในเนี่ย เรามองไม่เห็นก็จริงแต่มันลึกอยู่ในใจเราเหมือนกับเรามองไม่เห็นใจของเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นเราต้องมองให้เห็นใจ ถ้าเรามองเห็นใจแล้วเนี่ยมันจะเห็นทุกอย่าง ได้ใจได้ทุกอย่างเสียใจเสียทุกอย่าง เห็นใจก็จะเห็นทุกอย่าง ทะลุเข้าไปเลย หลวงปู่มั่นรูปเคารพอยู่นี่เห็นใจท่านก็จะเห็นธรรมของท่านเห็นใจก็เห็นธรรม เข้าใจก็เข้าถึงธรรม พอใจก็พอทุกอย่าง ปลื้มใจปีติใจ อุ่นใจ ซึ่งมันจะแตกต่างจากเศร้าใจ เหงาใจเปลี่ยวใจเหี่ยวใจ ท้อใจ พวกนี้มันจะท้อหมด ฆ่าตัวตายได้ คนพิการอยู่ตามสะพานลอยยังไม่มีใครกระโดดสะพานลอยตายแม้แต่คนเดียว แต่คนดีๆฆ่าตัวตายได้ฆ่ากันตายได้ สามารถเลยเพราะอะไรเพราะว่า ใจไม่ถึงใจใจไม่สัมผัสใจ ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ย คุณโยมมันไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้าอาภรณ์สถานที่ บางทีก็ไม่ได้อยู่ที่ ศาสนานั้นศาสนานี้ อยู่ที่ใจของเราถ้าใจของเราถึง และเข้าใจในสภาวะที่มันเป็น เราก็จะรู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง เราไม่มากไม่น้อย ไม่สูงไม่ต่ำ ไม่ เหวี่ยง เขาเรียกว่าไม่เหวี่ยงภาษาพระ พระพุทธองค์ใช้คำว่าสมดุล สมดุลมัชฌิมาปฏิปทา ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ความสมดุลเขาเรียกว่าไม่เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง รถเราก็เหมือนกันเขาเรียกว่า ศูนย์ถ่วง ใช่ไหมศูนย์ถ่วง พวงมาลัยมันก็ มั่นคงคงที่เครื่องบินทำไมมีสองปีกสมดุลนกทำไมมีสองปีกสมดุล ปฏิบัติธรรมทุกคนมีธรรมะปฏิบัติธรรมเรือทำไม เรือเนี่ย มันไม่ล่ม สมดุล คุณโยมเคยเหยียบเรือสองแคมไหม <laughs> อาตมาก็คิดนะเมื่อก่อนเนี่ยคิดจับปลาสองมือเหยียบเรือสองแคม มันก็น่าจะดีกว่าเหยียบแคมเดียวนะ จับปลามือเดียวเนี่ย มันจะอยู่ได้ยังไง แต่คนโบราณเขามีนัยยะให้คิด เหยียบเรือสองแคมหมายถึงเรือสองลำเหยียบลำละแคม จับปลาสองมือหมายถึงว่าจับปลาสองตัว มันไม่อยู่มันต้องตัวเดียวเนี่ยสองมือ เรือลำเดียวเลย ต้องสองแคมหมายความว่า ทำอะไรเนี่ย ให้เกิดความสมดุลมันถึงจะเป็นไปได้ มัชฌิมาปฏิปทาหรือความเป็นกลาง คือความสมดุลหลวงปู่เทศท่านพูดบอกว่า ผู้ใดทำใจให้เป็นกลางได้ ผู้นั้นจะพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง นั่นแหละสมดุลมัชฌิมาปฏิปทานั่นแหละบรรลุละ บรรลุเลย อาตมาจำคำนี้ได้ตั้งแต่เป็นเณรเลยตัวเล็กๆผู้ใดทำใจให้เป็นกลางได้ผู้นั้นจะพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราปฏิบัติธรรมเห็นอะไรก็ตาม อย่าเหวี่ยงมาก อย่าวีนมาก อย่าเหวออย่าตกใจให้นิ่งๆให้เย็นๆให้ ปรับอารมณ์ให้ได้ สุขหรือทุกข์อยู่ที่อารมณ์ มนุษย์เรามีสามอย่างเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนรวม และเรื่องครอบครัวเรื่องส่วนตัวมีสองอย่าง เวลากับอารมณ์บริหารให้ได้ เรื่องส่วนรวมมีสองอย่าง บุญกับบารมี บุญเหมือนเรามีเงินบารมีเหมือนเราเอาเงินไปช่วยคนที่ตกต่ำด้อยโอกาสกว่าเรา เรื่องครอบครัวมีสองอย่าง บุพการีกับกตัญญูกตเวที ผู้ใดทำอะไรให้เราไว้ก่อนเรียกว่าบุพการี เช่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายาย พระมหากษัตริย์ บรรพบุรุษทั้งหลาย หน้าที่เราคือ กตัญญูกตเวที ครอบครัวก็มีตั้งแต่ครอบครัววงศกุล ครอบครัวองค์กร ครอบครัวระดับชาติ เพราะฉะนั้นหน้าที่เรา ชาวพุทธเนี่ย ชาวไทยจึงมีสามอย่าง ส่วนตัวส่วนรวมและครอบครัว ก็ขออนุโมทนาบุญอำนวยพร ต่อไปก็ขอเชิญทุกท่านรับพร น้องเดนเสียงดังๆ กบเอ้ย เอานี่ไป ให้มันเสียงดัง ไม่มีตัวเดียวใช่ไหม เอาให้น้องเนนหน่อย เอามาให้เนนเขียด วันนี้หลวงพ่อบุญทวีท่านก็มา โปรดเทศโปรดพวกเราอยู่กับพวกเรา ความจริงท่านมีเทศหลายแห่งในแต่ละครั้งที่ลงมา มีทั้งศิริราช มีทั้งจุฬาลงกรณ์ มีทั้งมหิดล มีทั้งรามคำแหง มีทั้งตามโรงพยาบาลวิทยาลัยปตท.ต่างๆมีมากมาย ท่านบินลงมา เป็นประจำ เป็นโชคดีของพวกเรา น้องเดนก็เพิ่งกลับจากหินหมากเป้งพระใหม่บวชขึ้นไปอาตมาก็ส่งไปที่นั่น หลายรูปหลายรุ่นไปแล้วก็ไม่อยากกลับ ญาติโยมหน้าหนาวเตรียมตัวนะจะพาไป ปีนี้ จะพาแอลโขง <laughs> เราล่องโขงเชียงคานเลยนะ นอนตามวัด เอารถโค้ชไป ล่องโขงสักหน่อยหนึ่ง ช่วงนั้นแหละใกล้ๆหลัง5 ธันวาไปแล้วเรา ไปถึงนครพนมไปโน่นไปไหว้พระธาตุ ไปสัก10 วันโยมเตรียม ตัวนะ <laughs> ลา <laughs> ขอวีซ่าไว้ <laughs> ฝากหมาฝากแมว <laughs> ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติชิตัง ปัตถิตังตุมหังคิปเมวสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณรโสยถามณิโชติรโสยถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสาเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมา วัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังรัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเต
อนุ
อโรคพยาเวราโสกา ตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิทานัง พังโสทีปะขยังสุขังพลังสิริอายุจวัน จะโพคังวุธิจยสวาสตวัต จะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพ พลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพ
พสังฆา นุ
ภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต พวกเรา
แนวพุทธศาสตร์คือ
ศาสนาทายาทฉลาดเฉลียวควรสร้างร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว
คือเชี่ยวชาญในหลักพุทธ
ธรรมอันช้างเผือก
เชื่อมงามนั้น
ต้องเดินด้านแสวงหา
จากป่า
โชค
นา
เสียงหมดแรงแล้วเสียงดังๆ
ผล ช้างเผือกเชื่อมหงามผ่องมันสมองผ่องไพศาลเป็นช้างเผือก
เอาการงาน
ใจเบิกบานร่าเริงดีขยันหมั่นฝึกหัดไม่บอกปัดหลบหลีกหนีเป็นช้างเผือกเชือก
งานที่
พุทธศาสตร์ได้เครื่องบุญเลี้ยงลูกหนึ่งคนมาปลูกไม้ยืนต้น50 ปี
เพียงหนึ่งศาสนาทายาทดี
สืบสาน100 ปีพุทธศาสตร์
ไม่ผิดจะไม่กลับจะไม่นับถอยหลังจะเป็นกล้าส่งพลังสร้างความหวังให้ชีวิตไปอยู่
ก้าวเพื่อ
หลักใจก็ให้
ใจใฝ่วิชิตเพื่อ
พ่อแม่และมวลมิตร
ได้ชื่อ
จิตจงชื่น
ใจ
ชีวิตต้องก้าวหน้าของบูชา
หลวงพ่อใหญ่
พ่อแม่คือแรงใจลูกมอบให้ด้วยชีวิต
จะไม่ถอยจะไม่ท้อ
จะไม่รอใคร
ลิขิตจะเร่งสร้างทางชีวิต
กล้าพิชิตความภูมิใจ
ขอบคุณ หลวงปู่ ขอเชิญคุณโยม
รับประทานอาหารให้อร่อยอร่อยครับ